สวัสดีจากอเมริกานะคะ วันนี้นะคะกิจจะพาไปเที่ยวนะคะ ไปช้อปปิ้งนะคะที่ร้าน Christmas Tree Shop นะคะ ร้านนี้กำลังจะปิดตัวลงนะคะ เพราะเพิ่งประกาศล้มละลายนะคะที่อเมริกานะคะเกดก็ไม่แน่ใจว่ามีกี่สาขาที่เขาจะปิดนะคะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าสาขาที่จะปิดหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเขาประกาศล้มละลายแล้วนะคะนี่นะคะ ร้านนี้นะคะจะไม่อยู่ในออนไลน์นะคะ จะต้องมาที่ร้านมาซื้อเท่านั้นนะคะ ก็จะมีทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวก็จะพาไปชมราคานะคะ ราคาแต่ละอย่างว่าประมาณเท่าไหร่นะคะ ร้านนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะใกล้ปิดแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะอยู่ที่ 899 นะคะ เป็นลูกโป่งนะคะ ที่ว่าใส่น้ำลงไปนะคะ อันนี้ก็เป็นปืนฉีดน้ำนะคะ เด็กๆก็ชอบเล่นปืนฉีดน้ำกันนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นของเด็กเล่นนะคะ 40 เหรียญนะคะ ปืนฉีดน้ำอยู่ที่ราคา 6 เหรียญนะคะ แล้วก็นี่เป็น cooler นะคะ อยู่ที่ 24.99 นะคะเนี่ยค่ะประมาณ 25 เหรียญนะคะผ้าเช็ดตัวนะคะ 13 เหรียญนะคะ แล้วก็ noodles นะคะเนี่ยนะคะ ของมากมายขนาดหน้า fall หน้าคริสต์มาสก็ออกมาหมดเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นพืชต่างๆนะคะ ลด 50% นะคะ ของแต่งบ้านนะคะ อันนี้ก็เป็นร่มนะคะ ร่มก็อยู่ที่ 29 เหรียญ99 นะคะ ก็ประมาณ 30 เหรียญนะคะ เนี่ยนะคะเพื่อนๆ เด็กก็ชอบวิ่งกันไปวิ่งกันมานะคะ อันนี้นะคะก็มีของตกแต่งมีป้งมีป้ายนะคะ ไว้ประดับนะคะในบ้านนะคะ ก็อันนี้ก็พวกดอกไม้ปลอมต่างๆ ตกแต่งในบ้านนะคะเนี่ยนะคะเดี๋ยวบางอย่างเดี๋ยวก็จะขึ้นราคาให้นะคะ ว่าราคาที่นี่เท่าไหร่นะคะ ตัวนี้ค่ะ 13 เหรียญนะคะ เนี่ยนะคะ อันนี้ก็น่ารักนะคะเพื่อนๆ ดูสิคะราคาเท่าไหร่8 เหรียญนะคะ 799 นะคะ ที่อเมริกานี่จะลงใช้แบบว่า 99 เนี่ยบ่อยนะคะนี่นะคะโต๊ะก็แบบว่าโต๊ะกินข้าวประมาณ 20 เหรียญนะคะ อันนี้บอกกินบนเตียงทำงานบนเตียงวางคอมพิวเตอร์ได้นะคะ เดี๋ยวจะจัดเป็น 1 อันนะคะเนี่ยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น cutting board นะคะ เป็นเขียงนะคะดิสนีย์นะคะ 999 นะคะ ก็ 10 เหรียญนะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นแบบว่าที่หนีบนะคะ เหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรเรียกไม่ถูกนะคะ 10 เหรียญนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นว่าที่โรนะคะโรโดนะคะเนี่ยนะคะเบเกอรี่นะคะก็ 10 เหรียญนะคะ อันนี้ก็จะเป็นครกเล็กๆกันนะคะเนี่ยค่ะน่ารักน่ารักนะคะ 149 นะคะ เกือบ 2 เหรียญนะคะ อันนี้ก็จะเป็นครกเหมือนกันนะคะ อยู่ที่ประมาณ 4 เหรียญนะคะเนี่ยนะคะ เด็กๆก็เดินกันเพลินเลยนะคะเนี่ยค่ะก็เสียดายนะคะร้านนี้นะคะ เวลามีเทศกาลอะไรนะคะ เขาก็ชอบจะมีของต่างๆ ตามเทศกาลมาขายนะคะ แต่เกดว่าช่วงนี้นะคะพอใกล้ปิดนะคะ ก็ราคาค่อนข้างแรงนิดนึงนะคะเกดว่านะคะเนี่ยนะคะเนี่ยนะคะแล้วก็จะเป็นเขาเรียกอะไรที่ใส่น้ำนะคะเนี่ยค่ะ6 เหรียญนะคะ เป็นพลาสติกนะคะ ที่นี่ก็จะแบบของแบบว่าไม่ได้แบบว่าเวอร์วังอลังการไม่ได้หรูมากนะคะเพื่อนๆนี่คะของแบบพอใช้ได้นะคะนี่ก็เป็นป้ายนะคะ laundry นะคะอยู่ที่ 20 เหรียญนะคะ ผ่านไปแล้วนะคะ แล้วก็เนี่ยนะคะป้ายต่างๆนะคะ ไว้ตกแต่งบ้านนะคะ เกดก็นานๆมาทีนะคะ ขับรถประมาณ 20 นาทีนะคะ ร้านนี้นะคะจากบ้านเกดนะคะ อันนี้ก็เป็นทรายต่างๆนะคะ ฝรั่งก็ชอบแต่งบ้านเป็นทรายนะคะ ใส่ป้ายนู้นป้ายนี้นะคะ บนบ้านนะคะ เกดว่าอยากจะหาไปใส่ตามบ้านบ้างนะคะ แต่ว่ายังไม่เจออันที่ถูกใจนะคะ อันนี้ก็ที่วางเทียนนะคะนี่นะคะมาจากอินเดียนะคะ ราคาอยู่ที่ 10 เหรียญนะคะเนี่ยนะคะแล้วก็จะเป็นอันใหญ่นิดนึงนะคะ อันนี้นะคะก็จะมาจากอินเดียเหมือนกันนะคะ ก็จะแพงกว่านิดนึงนะคะ อยู่ที่ราคาเท่าไหร่คะ 12.99 นะคะ ประมาณ 13 เหรียญนะคะเนี่ยนะคะ จะมีพวกเทียนนะคะเนี่ยเทียนนะคะดูนะคะ 11 นะคะ 99 นะคะ 12 เหรียญค่อนข้างแพงนิดนึงนะเห็นว่านะคะ ก็มาก็ช่วยๆกันนะคะเนี่ยนะคะร้านเขาก็จะบอกว่าไปไม่รอดแล้วนะคะที่เนี่ยนะคะเกดก็เปิดมานานนะคะ หลายสิบปีนะคะ ไม่รู้กี่ปีนะเกดอยู่มาเปอร์เกอร์นะคะ 10 20 30 ปีนะคะเนี่ยนะคะ ก็เนี่ยค่ะหลายอย่างนะคะ ก็เด็กก็อยากได้ปืนฉีดน้ำค่ะ9เหรียญนะคะ ประมาณ 10 เหรียญนะคะ ปืนฉีดน้ำเนี่ยนะคะ เพื่อนๆเนี่ยนะคะเกดก็พามาทัวร์นะคะ แล้วนี่ก็เป็นพวกกล่องใส่ต่างๆนะคะ ของใช้ในบ้านตะกงตะกร้านะคะนี่นะคะน้ำยาทาเล็บไม่ใช่น้ำยาทาเล็บนะคะ น้ำยาล้างเล็บนะคะ1เหรียญ29 เซนต์นะคะ อันนี้ก็เป็นพวกค็อกเทลม็อกเทลนะคะนี่นะคะราคานะคะ ประมาณ 4 เหรียญนะคะเนี่ย Bloody Mary นะคะ ใช่หรือเปล่า <laughs> แล้วก็เนี่ยนะคะก็เป็นวิตามินต่างๆนะคะเนี่ยวิตามินซีอยู่ที่ 18 เหรียญนะคะ ราคาค่อนข้างแรงนิดนึงนะคะ อันนี้ก็เป็นพูนะคะเพื่อนๆพูที่ 250 เหรียญนั่นนะคะเนี่ยนะคะก็ฝากมาเพื่อนๆมาดูกันนะคะ เผื่อใครสนใจนะคะใครอยู่อเมริกาก็ถ้ามีนะคะ ก็ลองมาช็อปกันได้นะคะ ร้านเขาจะปิดตัวลงแล้วนะคะ เพื่อนๆไงฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ชีวิตคนไทยในอเมริกาแม่ลูกสองด้วยนะคะ อันนี้โต๊ะนะคะ โต๊ะบาร์นะคะ ราคาดีงามนะคะ โต๊ะ 250 เหรียญนะคะเนี่ยค่ะก็เป็นเซตเซตหนึ่งเลยนะคะเนี่ยนะคะไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้เกดด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคน บ๊ายบายค่ะ